โห อุ่นกำลังดีนะคะ แล้วก็
ArisajungWorld
สวัสดีค่ะน้ำ ArisajungWorld นะคะ วันนี้ก็อยู่กับน้ำนะคะ ในคลิปรีวิวนั่นเอง ซึ่งในวันนี้นะคะน้ำเนี่ยก็จะมารีวิวก่อนนอนนะคะ โดยที่ผลิตภัณฑ์ที่น้ำจะมาแนะนำในวันนี้นะคะ ก็คือแผ่นมาส์กตาไอน้ำนั่นเองนะคะ ชื่อยี่ห้อเจ้าตัวนี้เนี่ยก็คือชื่อ MegRhythm นะคะ เป็นมาส์กของทางญี่ปุ่นนั่นเองนะคะ ซึ่งมียอดขายเนี่ยอันดับหนึ่งของญี่ปุ่นเลยนะคะก็ตอนนี้น้ำก็ใส่ชุดนอนนะ เตรียมที่จะเข้านอนนะคะ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้เนี่ยจะตอบโจทย์มาก เพราะว่ามันเป็นอะไรที่ทำให้เราเนี่ยผ่อนคลายดวงตานะคะ โดยในทั้งวันเนี่ยเราเนี่ยก็อาจจะใช้ตาเยอะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการทำงานหน้าจอคอม หรือว่าการจ้องโทรศัพท์เยอะๆนะคะ หรือว่าการอ่านหนังสือเล่นเกมดูซีรีส์อะไรเงี้ยทำให้ตาเราเนี่ยอาจจะล้าได้นะคะ ใช้การหนักมากอะไรเงี้ย เจ้าตัวนี้เนี่ยก็จะตอบโจทย์เรามากเลยนะคะ ก็น้ำกะว่าจะมาส์กตาก่อนนอนนะคะ ตัวแผ่นมาส์กตาไอน้ำตัวนี้นะคะ จะเป็นตัวที่ทำให้ตาเราเนี่ยอุ่นนะคะ แผ่นเนี้ยมันจะไม่ร้อนลวกตาอะไรอย่างนี้นะ มันจะให้เราเนี่ยผ่อนคลายโดยที่อุณหภูมิเนี่ยจะค่อยๆร้อนจะเรียกร้อนไม่ได้จะค่อยๆอุ่นนะอุ่นไปเรื่อยๆ จนถึงอุณหภูมิที่ 40 องศานะคะ จะทำให้ตาเราเนี่ยผ่อนคลายได้นะ หรือใครเนี่ยที่มีอาการนอนไม่ค่อยหลับอะไรเงี้ยนะคะ ก็ตัวนี้ก็ช่วยได้นะ มันจะทำให้ตาเราเนี่ยอุ่น นอกจากจะทำให้ตาเราอุ่นแล้วนะคะ มันก็จะมีกลิ่นอโรมาด้วยกันนะคะ อยู่ในตัวมาส์กตาของเราเลยนะ โดยกลิ่นพวกนี้เนี่ยจะช่วยให้เราผ่อนคลายนะคะ เหมือนเป็นกลิ่นอโรมาอย่างเงี้ย โดยตัวมาส์กนะคะ มีด้วยกันทั้งหมด 5 กลิ่นนั่นเองนะคะ นั่นก็มีกลิ่นลาเวนเดอร์นะคะ กลิ่นดอกคาโมไมล์ กลิ่นส้ม กลิ่นดอกกุหลาบนะคะ แล้วก็ตัวที่5เนี่ยจะเป็นตัวที่ไม่มีกลิ่นนะคะสำหรับคนที่ไม่ชอบกลิ่นน้ำหอมนะ ก็สามารถใช้ตัวนี้ได้นะคะ ราคาเนี่ยก็จะอยู่ที่ 159 บาทนะคะ หาซื้อได้แล้วนะคะ โดยที่ไม่ต้องบินไปถึงญี่ปุ่นนะ ตอนนี้ก็มีเข้ามาในไทยเรียบร้อยแล้วนะคะ หาซื้อได้ในห้างบิวเทรียมนะคะ น้ำก็ได้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้มาจากที่นี่นั่นเองนะคะ อย่างเดี๋ยวจะให้ดูนะคะว่ามันเป็นยังไง นี่คือทั้งหมดที่มีนะคะ ก็จะมีทั้งหมด 5 กลิ่น 5 ซองนั่นเอง นี่ก็จะเป็นแพ็กเกจจิ้งอย่างนี้นะคะ ก็จะมีบอกเลยว่าสำหรับการเดินทางอะไรเงี้ย ใครที่นั่งแบบเครื่องบินเป็นระยะเวลานานนะคะ หรือว่านั่งแบบรถเมล์รถอะไรรถทัวร์รถเมล์นี่อาจจะไม่เหมาะ <laughs> อาจจะนั่งรถทัวร์ระยะเวลานานนะ แล้วก็รู้สึกว่าอยากปิดตานอนพักได้อะสถานที่ที่ปิดตานอนพักได้อารมณ์นั้นเขาก็บอกไว้อยู่นะ แล้วก็ข้างหลังเนี่ยก็จะมีบอกนะคะว่า วิธีใช้เนี่ยใช้ยังไงนะคะ แล้วก็เป็นกลิ่นอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งตรงนี้ก็อาจจะอ่านไม่ออกแต่ดูภาพประกอบได้นะคะ เป็นภาษาญี่ปุ่นหมดเลย โอเคค่ะ เดี๋ยวน้ำเนี่ยจะทำการมาส์กตาให้ดูกันเลยนะคะ ว่ามาส์กตาไอน้ำเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะคะ นี่ก็คือน้ำก็เคยใช้ครั้งแรกเหมือนกัน เดี๋ยวมาดูว่าครั้งแรกเนี่ยจะเป็นยังไงโอเคค่ะ ตอนนี้นะคะ น้ำก็ได้เลือกมาส์กตาไอน้ำมานะคะ เป็นตัวนี้เลยกลิ่น กุหลาบนั่นเองนะคะ เดี๋ยวน้ำจะมาเปิดให้ดูนะคะ ว่าข้างในเป็นยังไงบ้าง ตัวซองนี่ก็แกะตรงนี้ นี่มันมีรอยปะอยู่ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวจะแกะให้ดู กลิ่นหอมมาก กลิ่นแบบกุหลาบอ่อนๆนะคะ แล้วก็ไม่ฉุนนะ นี่ตัวมาส์กนะคะ พอแกะออกมาแล้วก็จะเป็นอย่างนี้ เป็นอย่างนี้เลย ข้างหน้าของมันนะคะ ก็จะเป็นตัวโลโก้นะคะ ตัวโลโก้เนี่ยก็คือตัวข้างหน้านะ โลโก้ก็จะเขียนไว้เลยว่า MegRhythm นะคะ ซึ่งเป็นชื่อแบรนด์เลย จะอยู่ข้างหน้านะคะ เป็นอย่างนี้ คล้ายๆ ไม่พูดดีกว่า <laughs> เป็นอย่างนี้นะคะ คล้ายแคร์ฟรีอ่ะ <laughs> แต่ไม่ใช่นะ ข้างหน้าก็จะนุ่มมากนะคะ ผิวสัมผัสของตัวมาส์กเนี่ยคือไม่บาดผิวแน่นอนนะคะ เพราะมันนิ่มมากๆเลยนะ โอ้นิ่มมาก แล้วก็ข้างในเนี่ยก็จะเป็นอย่างนี้ มันจะมีตัว เกี่ยวหูนะคะ ให้เรานะ เป็นอย่างนี้ เราต้องแกะตัวเกี่ยวหูก่อนนะคะ แกะอย่างนี้นะคะ แกะออกมา นี่แกะอย่างนี้นะคะ ตัวเนี้ยคือตัวที่เราต้องเอามาแนบกับตาเรานะคะ เป็นสีขาวนะ ตอนจับเนี่ยก็รู้สึกว่ามันเริ่มมีความอุ่นนิดนึงนะ ตรงแผงสี่เหลี่ยมตรงนี้นะคะ มาเดี๋ยวเราจะเกี่ยวหูนะคะ นี่เดี๋ยวให้ดูวิธีใช้เป็นอย่างนี้ อันนี้คือข้างหน้าที่เราจะทำการแปะลงไปนะคะ เกี่ยวผมก่อนนะคะ นี่เกี่ยวหูไปเลยอย่างนี้ เดี๋ยวจะต้องปิดตาแล้วนะ <laughs> อาจจะมองไม่เห็นแล้วนี่อันนี้คือเกี่ยวหูเหมือนใส่แว่นตาไปอย่างนี้ แล้วก็ปิดตานะคะ เกี่ยวหูอีกข้างหนึ่ง โห อุ่นกำลังดีนะคะ แล้วก็กลิ่นของดอกกุหลาบเนี่ย เป็นกลิ่นอ่อนๆแบบผ่อนคลายอ่ะ เหมือนกลิ่นอโรมาเวลาเราแบบจุดเทียนอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ความอุ่นเนี่ยมันค่อยๆเพิ่มขึ้นนะ มันค่อยๆร้อนนะคะ แต่ไม่ได้ร้อนมากนะ เพราะว่าเขาได้บอกไว้ว่ามันร้อนแค่ 40 องศานะคะ ก็ไม่ได้ลวกตานะ แล้วก็ผ่อนคลายมาก
รู้สึกว่าแบบน่าจะหลับสบายแล้วก็ผ่อนคลายจริงๆสำหรับคนที่นอนไม่หลับก็อาจจะหลับสบายขึ้นนะคะ แล้วก็ผ่อนคลายสายตาได้ ผ่อนคลายดวงตาได้นะคะ
โห อันนี้แค่แป๊บเดียวนะคะ ก็รู้สึกว่าแบบประมาณสัก1นาที2นาทีอะที่น้ำลองนะคะ รู้สึกว่าผ่อนคลายมาก พอเปิดมาแล้วแบบสดชื่นอะแล้วผ่อนคลายด้วยสดชื่นด้วยในตัว <laughs> ก็คือมันแบบรู้สึกว่าตาเหมือนได้รับการฮีลลิ่ง เดี๋ยวน้ำจะใช้ตัวนี้นะคะ เข้านอนแล้วเพราะว่าพอใช้แล้วง่วงมาก เดี๋ยวจะไปลองใช้นอนดูนะคะ ก็สำหรับใครนะคะที่อยากลองใช้ตัวนี้นะคะ ก็หาซื้อได้แล้วที่ไทยนะ คือ Beautrium นั่นเองนะคะ เขาได้นำเข้ามานะคะสำหรับตัวนี้ไปหาซื้อได้นะคะ 159 บาทนั่นเอง ก็ผ่อนคลายมาก อย่าลืมนะ เอาด้านที่เป็นโลโก้ออกนะคะ โลโก้ที่เขียนว่า MegRhythm นะ แล้วก็ไปใช้กันดูนะคะ อันนี้แนะนำมาก รู้สึกผ่อนคลายมาก เดี๋ยวจะไปนอนแล้วนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์นะคะ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามช่องน้ำด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปแล้วค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ArisajungWorld